สวัสดีค่ะ แหบแห้ว Channel ค่ะ วันนี้เราขออนุญาตเล่นเกมนี้สลับกับ เอโฮม นะคะ เนื่องจากว่าแถวบ้านเราเนี่ยฝนตกตั้งแต่เย็นๆจนตอนนี้สี่ทุ่มครึ่งแล้วยังไม่หยุดเลย เราก็เลยรู้สึกว่าบรรยากาศแบบนี้เหมาะที่จะเล่นเกม หลอนๆสยองสยองเป็นอย่างยิ่งนะคะ เราก็เลยจับเกม uramikko นี้ขึ้นมานะคะ uramikko นี่ก็แปลได้ประมาณว่า เด็กที่มีความแค้น แต่ว่าดูจาก หน้าปกคลิป หน้าปกเกมที่เป็นผู้หญิง ยืนทะมึนทะมึนแล้วก็ เสียงเพลง สยองสยองรอบกายก็ขอแปลว่าเป็นสาวคลั่งแค้นอะไรอย่างนี้แล้วกันนะคะ ผู้สร้างคือคุณ แอมเชียนนะคะ ก็ หน้าปกนี้เขียนว่าเป็นตอนที่หนึ่ง รู้สึกว่าจะมีสี่ตอนนะคะ แต่เราไม่แน่ใจว่าตอนหนึ่งเนี่ยมันยาวเท่าไหร่ แล้วก็เกมนี้จะ สยองขวัญเหมือนที่เราคาดหวังไว้ไหม จัดไป อ่า มีคำเตือนนะคะ ก็ให้ระวังเสียงดังนะคะ ก็ สงสัยจะเป็นแนวผีตุ้งแช่นะคะ ก็ ระวังเสียง เราร้องดังด้วยนะคะ คนที่ใส่เฮดโฟนก็ ระวังนิดนึง แล้วก็ มีเนื้อหาเกมนี้มีเนื้อหาสยองขวัญ คนที่ กลัวหรือว่าไม่ชอบก็กรุณาอย่าเล่นนะคะ เรากลัวแต่เราก็เล่นนะคะ <laughs> แล้วก็ กรุณาอย่า สัมผัสกับผีที่ปรากฏในเรื่องนี้นะคะ ในเกมนี้นะคะ เออ แล้วมันสัมผัสได้ด้วยเหรอ ถึงสัมผัสได้ก็ไม่อยากจะสัมผัสนะ อืม อ่า เป็น opening นะคะ คิจิมะ คานาโกะ จะเป็นชื่อคนเนาะ อ่า อันนี้ใช่ คิจิมะ คานาโกะ หรือเปล่า อ๋อ เดินได้ด้วย อ๋อ เรียนเสริมจบสักที รีบกลับดีกว่า โอเค กลับบ้านกัน เดินนอกดักดอกดัก เดินเร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ฮะ อุ๊ย รอยอะไรเนี่ย นะ หยุดยืนดูอีก รอยเปื้อนสีน้ำเงินของห้อง สาม บี รอยที่ทุกคนเขียนถึงในเว็บบอร์ดนี่เอง อ๋อ มีเว็บบอร์ดของห้องด้วย มีไว้ติดต่อสื่อสารกับเพื่อนๆก็ดีนะคะ เดี๋ยวนี้การสื่อสารมันไปไกลและรวดเร็ว อ้าว วันรุ่งขึ้นซะแหละ เร็วมากเลย แล้วก็กลับบ้านเหมือนเดิม เฮ้ย เหนื่อยจัง ไม่อยากมาโรงเรียนแล้วนะ อืม ก็เข้าใจนะ ตอนเรียนก็ไม่อยากไปเรียน แต่ว่าพอเข้าวัยทำงานแล้วนี่ อยากกลับไป อุ๊ย ทำไมมันเหมือนเป็นหน้าคน แล้วเธอก็ยังจะไปหยุดดูเขาอีก เอ๋ ดูเหมือนหน้าคนเลย อืม ขยะแขยงชะมัด เออ ไม่ต้องไปดูหรอก กลับบ้านเถอะ อ่ะ วันรุ่งขึ้นอีกแล้ว วันรุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วเราก็ต้องผ่านรอยเปื้อนนั้นอีกแน่นอน ไม่อยากกลับบ้านเลยนะ อ้าว เมื่อวานบ่นไม่อยากมาโรงเรียน มีแต่เรื่องน่าเบื่อ อุ๊ย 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 เงาใครอะ ไม่ใช่เงาเรา ถอยหลังไปดูไม่ได้ด้วย อ๋อ เอ๋ รอยเปื้อนหายไปแล้ว หายไปแล้วก็ดีแล้ว แต่เงาคน อุ๊ย เอ้า อุ๊ย อยู่ๆก็หมุน เอ๊ย ยังไงล่ะเนี่ย สะ เสียงอะไรน่ะ ให้ออกจากโรงเรียนนะคะ โอเค เราก็อยากกลับบ้านเหมือนกันนะ เงาเรายังน่ากลัวเลยเนี่ย ต้องรีบกลับแล้ว โอเค เหมือนเข้าห้อง เข้าห้องเรียนไม่ได้นะคะ ไม่มีใครอยู่แล้ว อืม ไม่มีใครอยู่ อืม เอ๊ะ ไม่มีใครอยู่ เออ แต่นั่นมัน นั่น นั่นมันอะไรน่ะ นะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดินต่อไม่ได้ ถอยก็ไม่ได้ด้วย แล้วมันบังคับให้หันขวาได้อย่างเดียว อ่า ทุกคนมานับถอยหลังพร้อมกันนะคะ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย อืม นี่ขนาดทำใจไว้แล้วนะเนี่ย เออ คุณแม่คะ นั่นมันใครกันล่ะ เซฟไหม เซฟสิจ๊ะ จะให้แบบว่าโดนผีหลอกซ้ำใช่ไหม โอ้ จะเจออะไรอีกเนี่ย นี่ มิคุระซัง หมู่นี้คิจิมะซังหยุดเรียนตลอดเลยใช่ไหมะ รู้ไหมว่าทำไม เอ๊ะ ไม่รู้หรอก ได้ข่าวว่าคิจิมะซังหนีออกจากบ้านแหละ เอ๊ะ งั้นเหรอ ทุกคนเขารู้กันหมดแล้ว ได้ดูเว็บบอร์ดเลยสิ ค่ะ ขอโทษที ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูเลย น่าจะหมายถึงเว็บบอร์ดของห้องนะคะ อืม เพราะปกติชอบอ่านหนังสืออยู่หลังเลิกเรียนสินะ แต่ว่านะ มิคุระซัง อย่าทำตัวเด่นมากไปจะดีกว่า เอ๊ะ ทุกคนเขาคอยจับตามองอยู่นะ ไม่งั้นถูกเขียนอะไรลงเว็บบอร์ดก็ไม่รู้ด้วย อืม อืม เข้าใจแล้ว อาจจะกลายเป็นเป้าหมายของการนินทาไปก็ได้นะคะ ก็เราขยันเรียนทำไมเราจะอยู่หลังเลิกเรียนไม่ได้ล่ะ โอ้ ก็ว่าเราก็เปิดดูเว็บบอร์ดเลยนะคะ เป็นเว็บบอร์ด อ่า เว็บไซต์แห่งความมืดนะคะ ชื่อ uramikko ดอท คอม เหมือนชื่อเกมเลยเนาะ โอเค ดูซะหน่อย เอส เอ็ม ซังในวันนี้ เอส เอ็ม ซังนี่หมายถึงใครวะ เป็นชื่อย่อของใครสักคน คนแรกเขียนว่า วันนี้ เอส เอ็ม ซังก็อยู่อ่านหนังสือหลังเลิกเรียนอีกแล้ว ถึงจะไปชวนคุยก็เอาแต่ตอบ เอ๊ะ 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 อยู่ได้ หัวเราะ เองน่าจะหมายถึงเราหรือเปล่า เราชื่อ ชื่อย่อของเราละมั้ง ความเห็นถัดมา บ้านยายนั่นจนจะตายชัก พ่อแม่ไม่มีปัญญาส่งไปเรียนพิเศษหรอก เอา ด่าพ่อแม่อีก ความเห็นถัดมา อนาคตดับวูบแง่ๆ ฮ่าฮ่าฮ่า น่าสงสาร ฮ่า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  เอา คนที่อนาคตดับวูบเนี่ย ควรจะเป็นคนที่มานินทาชาวบ้านสนุกปากอยู่แบบนี้มากกว่าคนที่ถึงบ้านจนก็ขยันเรียนนะคะ เฮ้อ ได้แต่ถอนหายใจ บทแรก มิคุระซาจิ เอส เอ็ม อ๋อ ชื่อเราแน่เลย ชื่อเราชื่อมิคุระซาจิ โดนเพื่อนนินทายับเลย กลับเย็นอีกแล้ว ให้หาทางออกจากโรงเรียนนะคะ เซฟก่อน ขนาดรูปเซฟยังน่ากลัวเลยเนี่ย โอเค เย็นแล้ว อ่ะ นี่ก็เซฟได้เหมือนกันเนาะ นี่ ได้ข่าวเรื่องคิจิมะซังห้องเอหรือเปล่า อ๋อ คนที่ย้อมผมสีน้ำตาลใช่ป่ะ วันนี้ก็ไม่กลับบ้านอีกแล้วอ่ะ เอ๊ะ หรือว่าหนีออกจากบ้านเหรอ งั้นมั้ง ไม่รู้คิดอะไรอยู่ อืม แน่ใจหรือว่าหนีออกจาก เอ่อ บ้าน รอยเปื้อนนี้ก็ยังอยู่นะ รอยเปื้อนที่น่าสะพรึงจริง อันนี้ก็บทสนทนาเหมือนเมื่อกี้พูดถึงเรื่องคิจิมะซังนะคะ เขาบอกให้กดชิป อ๋อ ก็จะมีแผนที่โรงเรียนชื่อ อ่า โรงเรียนมัธยมปลายอาโอจุไกนะคะ เป็น อ่า ปีสาม มัธยมปลายปีสามก็คือ มหก อืม นี่นี่นี่ รู้จักชินาโกะซังปะ ชิ ไม่รู้ว่าอะไรเหรอ ฉันเห็นในเว็บไซต์แห่งความมืดน่ะ ตอนที่เดินตามโถงทางเดิน จะเจอเด็กนักเรียนที่ไม่น่าจะมีตัวตนอยู่ คนนั้นน่ะ ชื่อคนนั้นคนหรือเปล่า นั่นน่ะ คือชินาโกะซัง ชินาโกะ ถ้าเราอ่านไม่ผิดนะคะ แล้วก็ชิในชื่อของชินาโกะ เนี่ยมันหมายความว่าความตาย แล้วถ้าเข้าไปคุยกับชินาโกะซังก็จะโดนฆ่าแหละ เด็กนักเรียนที่ไม่มีตัวตนอยู่ หรือจะหมายถึงผี ก็น่าจะเป็นผีอะนะ ดูจากหน้าเมื่อกี้แล้ว เป็นอย่างอื่นไปได้ด้วยหรือ อันนี้ก็พูดเรื่องชินาโกะเหมือนเดิมนะคะ ชินาโกะ น่ากลัวจริง นี่ก็ไม่มีใครอยู่แล้ว โอเค กลับบ้าน ออกจากโรงเรียน อืม วันรุ่งขึ้น วันรุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว นี่ก็ชอบอยู่เย็นเนาะ วันนี้ก็เย็นอีกแล้ว เขาบอกเข้าห้องเรียนแล้วจะเซฟได้ ฉันก็เซฟจ้ะ แล้วหน้าคนในรูปเซฟนี่เป็นใครเนี่ย อ้าว เข้าเซฟอีกแล้ว ขออภัยค่ะ ไม่มีใครอยู่แล้ว แต่ว่ารอยเปื้อนนี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิม สวัสดีรอยเปื้อน เจอกันพรุ่งนี้นะ ฉันไม่มีใครนอกจากนาย ไม่มีใครอยู่แล้วอ่ะ แล้วนี่ก็ชอบอยู่เย็นๆเนอะ เอาแล้วบันไดหายไปไหนเอ่ย แต่เราโผล่มาที่ไหนเนี่ย เอ๊ะ ให้ออกจากโรงเรียน ก็เนี่ยค่ะ อยากกลับบ้านอยู่เนี่ยค่ะ <laughs> เงาเรายังน่ากลัวเลย เราเดินผิดทางอีก นี่ก็หลงทิศตลอด อ๋อแล้วนี่ต้องไปไหนเนี่ย เดินไปเรื่อยๆเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดเลยอะ ห้องขวาก็ไม่มีอะไรด้วย ห้องเรียนก็ไม่มี ดูแผนที่แล้วก็ไม่มีบอกอะไรแล้วตัวหนังสือเรือนแบบนี้หมายความว่าไง โอ้โอ้โหมาที่ไหนอีกเนี่ย เหมือนมันทอดยาวไม่จบไม่สิ้น เออเอาวิ่งผ่านได้ไหมเฮ้ยวิ่งผ่านได้ด้วย เป็นไงล่ะ อ้าว ตันนะคะ คือยังไงคะ วิ่งผ่านก่อนไปทางนู้นได้ไหม กลับไปไม่ได้ เออ แล้วยังไง ลงหน้าต่างได้ไหม อืม เออ สาม สอง หนึ่ง ฮึบ อย่ามา เออ ยืนหน้ามืดจะเป็นลมหรือเปล่าจ๊ะ อืม นี่ ยังไม่กลับบ้านเหรอ แล้วนี่จะไปทักเขาทำไม เออ เออ อุ้ย อ้าว อ๋อ กลายเป็นรอยเปื้อนอันนี้น่ะ นี่เราคุยกับรอยเปื้อนเหรอเนี่ย เมื่อกี้นี่มีเด็กผู้หญิงยืนอยู่ชัดๆนี่นะ อืม แต่ว่าลองนึกถึง เอ่อ ข่าวลือของชินาโกะซังเนี่ย เฮ้ย เจอบันไดแล้ว เท่ากับว่าเราเข้าไปคุยกับเขาเราก็ จะโดนฆ่าไม่ใช่เหรอ วันรุ่งขึ้น เออ เดี๋ยวเดี๋ยว วันรุ่งขึ้นมันเกี่ยวอะไรกับเมื่อกี้นี้คะ เออ ทำไม รู้สึกแปลกๆ จ้า รีบกลับดีกว่า ควรจะรู้สึกแปลกๆมาตั้งนานแล้วนะจ๊ะ ในห้องนี้ อ๋อ เซฟก่อนเนาะ ห้อง ห้องเราเองเราก็อยู่ห้อง อ่า มหก ห้อง เอ เนาะ โอ้ โอเค ไม่น่ามี เอ่อ ข้อมูลอะไรเป็นพิเศษ เอ๊ะ อีกแล้วเหรอ เอาเฮ้ย คำบรรยายมันเปลี่ยนเป็น ออกจากโรงเรียนไม่ได้ เอาเวรกรรมละ โธ่ มันมาอีกแล้วใช่ไหม ชินาโกะซัง โอ้ คราวนี้ไม่มีหน้าต่างไม่มีอะไรเลย กะแล้วไม่ได้คิดไปเองจริงๆด้วย ใช่สิ เธอก็ควรจะรู้ตัวตั้งแต่เมื่อสองสามวันก่อนแล้วนะ เมื่อวานก็เป็นแบบนี้ ปลายทางจะมีเด็กผู้หญิงอยู่ แล้วพอเข้าไปคุยด้วย เอ๊ะ ฉันไปคุยกับรอยเปื้อนสีน้ำเงินของห้อง สาม บี นี่ โอเค ให้เดินไปตามโถงทางเดินเรื่อยๆนะคะ โอเค เลี้ยวซ้ายจะเจออะไรไหมอ่ะ อืม ไม่เจอ โอเค อย่าเจอเลย เอ้า นี่มันให้เดินเป็นสี่เหลี่ยมปะเนี่ย เลี้ยวซ้ายแล้วจะเจออะไรไหมอ่ะ อย่าเจอเลย อ๋อ เออ มันให้เดินวนจริงด้วยเนี่ย เอ้ย อะ อะไรเนี่ย เสียงระฆัง มันแตกต่างจากปกตินะ หนีไม่พ้นแล้ว ของกรรม ซวยละสิ ไม่กล้าเดินเลย เอ้ยเดี๋ยว อืม เอ้ย จนได้ ค่ะ ขอพักหายใจให้คอหน่อย อ๋อ นี่น่าจะเป็นโรงเรียน แน่ๆเลย อย่าบอกว่านี่แค่เพิ่งขึ้นไตไตเติ้ลหรอกเหรอเนี่ยโห เรียนมาตั้งนานเนี่ยยังไม่เริ่มเรื่องเลยใช่ไหม ไอ้ยะ เล่นมาตั้งนานเนี่ย ยังไม่เริ่มเรื่องเลย ขึ้นไตเติ้ลแล้ว uramikko จ้ะ เฮ้อ save ไหม save เอ๊ะฉากหลังของ save นี่เหมือนเป็น หนังสือพิมพ์ เขียนว่า เออลาก่อนโรงเรียน อาโอกักจือ โรงเรียนไม้ที่แสนสวย อืมแสดงว่า โรงเรียนนี้ถูกสร้างใหม่หรือเปล่าโรงเรียนเรา save ก่อน จะเจออะไรเนี่ยอืมอืม ที่นี่มัน เกิดอะไรขึ้นกับฉัน พออยู่ทบทวน เอออยู่อ่านหนังสือเตรียมสอบหลังเลิกเรียน พอกำลังจะกลับบ้าน ก็ เออ โถงทางเดินก็ยืดยาวไปเรื่อยๆ แล้วก็ได้ยินเสียงระฆังดังประหลาดๆ จากนั้นก็ เฮ้ย จากนั้นก็ถูก ผีผู้หญิงหลอก คือแค่พูด เฉยๆก็ได้ ไม่ต้องมาเป็นภาพก็ได้ โอเคนะ อันนี้เขาให้สำรวจในห้องเรียนนะคะ เอ มีที่เซฟหรือเปล่า ก็ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบลง ที่ตรงนี้ก่อนนะคะ ก็ถือว่า หลอนใช้ได้อย่างที่เราคาดหวังไว้เลยทีเดียว ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ บ๊ายบาย